Hi guys, welcome back to my channel Thai Food by Thim Jenkins. Today I'm going to make a spicy stir fry shrimp, and all I have is uh, spring onion from my garden and the pepper from my neighbor and and pepper that I have to keep my pepper in freezer so to keep it fresh. It's hard to get uh, some Thai chili, so when I got it, I have to keep it in freezer. สวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนวันนี้พี่ติ๋มจะมาทำผัดเผ็ดกุ้งนะคะ ซึ่งน้องๆเองก็ทราบใช่ไหมคะว่าส่วนมากอุปกรณ์ของเรามีก็คือตามมีตามเกิด อย่างอย่างเช่นพริกซื้อมาแล้วต้องใส่ freezer ไว้ค่ะ เพราะว่าเคยเก็บไว้ข้างนอก ปรากฏว่าเสียหมด และพริกหาซื้อยากด้วยค่ะพริกของคนไทย มาทีต้องรีบซื้อไว้หลายๆถุงแล้วใส่ freezer ไว้ค่ะ ซึ่งวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ต้นหอมก็ปลูกเอง อันนี้ก็ neighbor ให้มาก็เลยจะทำให้คุณสามีทานค่ะ เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรค่ะ มันฝนตก เราเลยไม่อยากจะออกไปไหน ก็เลยจะทำแบบง่ายๆ สไตล์คนไทยบ้านเราทำแบบเผ็ดๆ อร่อยๆกันค่ะ มาค่ะน้องๆมาดูกันค่ะ